วันนี้หล่อจังเลยนะ อ้าวมาด้วยกันอีกแล้ว
แกก็ in love อยู่ไม่ใช่หรอ
ใคร in love ปะวะไม่ได้มีแบบนี้อิจฉา
เอาหน่าเดี๋ยวก็ได้พบกันอีกแหละ
เมื่อไหร่
นะ วิววิววันนี้กลับบ้านด้วยกันไหม
ไม่เย็นนี้เตะบอล
อืมโอเค
เฮ้ยวิวทำไมมึงพูดกับนุ่นงั้นวะ
เออทำไมพูดงั้นวะ
นุ่นมันดีกับมึงจะตาย
เปล่ากูแค่เบื่อเบื่อ
เออกินข้าวปะ
ไปไปไป
เล่นอะไรวะ เล่นเล่นอะไร ตัวเองไปกันเถอะ มึงมันบอกมันจะไปเตะบอลไม่ใช่เหรอ
เออไง
เออมึงช่วยมันเถอะ
กลับกลับบ้านเถอะไปกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ยมึงเก้าโมงสิบห้าว่ะนุ่นยังไม่มาอีกวะสายนะเว้ย
เออ นั่นดิ
สายไปบ่วะ
อืม โอ้ยนุ่นตายยากอะเนี่ย มาแล้ว
อ้าวทำไมมาสายอย่างเงี้ยน่ะ
เออกูลืมตื่นอ่ะมึง
เฮ้ย มึงเป็นไรหรือเปล่า
เปล่าเปล่าสบายดี
แล้ว วิวแฟนมึงอะ
เออไม่รู้ว่ะ
เออช่างช่างช่างมันเถอะ
วิว วิวเขาซื้อน้ำมาฝาก ถ้าเขาทำอะไรให้แกไม่พอใจเขาก็ขอโทษนะอ่ะเขาซื้อน้ำมาฝาก
เฮ้ยมึงเป็นไร
วิวมันเกลียดกูแล้วอ่ะทำไมวะ
ไม่เป็นไรหรอก ใจเย็น
ไม่เป็นไร
มึงไม่เป็นไรหรอก
กูจะรู้แล้วหรอ
เออเรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละ
เออมึงไอวิวมันคงมีเหตุผลของมันนั่นแหละ
เออมึงก็อย่าไปคิดมากก็ปล่อยปล่อยมันไปเดี๋ยวมันอารมณ์ดีขึ้นมันก็มาคุยกับมึงแหละแต่ถึงไงมึงก็ยังมีพวกกูนะ
อืม
โทรมามีอะไร
เออเราจะขอโทษเรื่องวันนี้เราอาจจะวุ่นวาย
ไม่ต้องขอโทษหรอก
แต่เราอาจจะทำอะไรผิดวิวก็เลย
ไม่อ่ะเราผิดเองแหละไม่ผิดหรอก
ไม่ไม่เราเองที่ผิด
หุบปากไปเลยเราบอกว่าเราผิดก็เราผิดจบ
นุ่น นุ่นเป็นอะไร
หืม วิว เราคิดว่า เราเลิกกันเถอะ
โอเคไม่เป็นไร เรื่องของแก
เฮ้ยมึงทำไมวะ ปล่อยมันไปเหอะมันทำกับมึงขนาดเนี้ย มึงไม่เจ็บบ้างเหรอกูถามจริง มึงทุ่มเทแทบตายแม่งไม่สนใจเลยเลยอะ เจ็บไหม เลิกเหอะพอเหอะจริง
เออขอบคุณนะมึงกูจะลืม
โอ้ยไม่เข้า เฮ้ยไอ้ไหน
อะไรวะ
ไอ้นุ่นไงวิวเลิกกันเหรอ
จริงวะ
มาดูดิ
ไหน ไม่เลิกกันตอนไหนวะ
เห็นปะแม่งเลิกกันเหรอวะเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปถามเลย
เออ
เออไปเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม
กูดูทีวีละ
เออ
วันที่ไม่เข้าใจ ต่างก็คิดไปว่าฉันและเธอช่างต่างกัน แต่แล้วเมื่อได้ใกล้กัน จู่ๆในใจนั้นก็เริ่มผูกพันไม่รู้ตัว อุ่นไปทั้งหัวใจ กว่าใครที่พบมา ชีวิตฉันมีคุณค่าและมีความหมาย คงเป็นวันที่ฉันรักเธอ คงเป็นวันที่ฉัน
อะไรเหี่ยวมา
นุ่น ที่ผ่านมาเราขอโทษนะ กลับมาคืนดีกับเรานะ
ไม่เป็นไรหรอกวิวเขามีแฟนใหม่แล้วเขาดีกับเรามาก
เป็นไงเจ็บไหมนะมึง
เจ็บดิ
เขาเจ็บยิ่งมึงตอนนั้นอ่ะ มึงควรรักษาคนที่เขารักมึง และอยู่ข้างๆมึงให้ดี อย่าปล่อยเขาไป แล้วมึงรู้ว่าเขารักมากแค่ไหน
รู้ดิแต่ทำไงได้ตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วจะให้เขากลับมา
ก็ในวันนั้นฉันเองที่เป็นคนที่ทำร้ายเธอทำเธอเจ็บช้ำเสมอ ไม่เคยจะมองว่าเธอเป็นคนสำคัญ ส่วนวันนี้ฉันเสียใจ ไม่มีเธอแล้วอ้อนวอนแค่ไหน ไม่ว่าจะทำอย่างไรเธอก็ไม่มีวันยอ อนคืนจบลงตรงนี้ ไม่รู้ว่าตอนนี้น้ำตาที่ไหลริน ต้นเหตุมาจากไหน โอ้ อาจจะเพราะวันนี้ฉันเองต้องเสียเธอไป และเธอจะไม่มีวันกลับมา กันในวันนั้นฉันเองที่เป็นคนที่ทำร้ายเธอทำเธอเจ็บช้ำเสมอไม่เคยจะมองว่าเธอเป็นคนสำคัญ จนวันนี้ฉันเสียใจ ไม่มีเธอแล้วอ้อนวอนแค่ไหน ไม่ว่าจะทำอย่างไรเธอก็ไม่มีวันย้อนคืนจบลงตรงนี้สิ้นแรงขาดคืน อยากจะย้อนเวลาจากตรงนี้กลับไปทำให้ดีให้รักของเราฟื้นคืน หากว่าในวันนั้นเมื่อฉันยังมีเธอข้างกาย หากว่าฉันใส่ใจวันนี้ โอ้ หากว่าฉันได้ดูแลรักเธอให้มากทุกนาที ในวันนี้ก็คงไม่มีน้ำตา กันในวันนั้นฉันเองที่เป็นคนที่ทำร้ายเธอทำเธอเจ็บช้ำเสมอ ไม่เคยจะมองว่าเธอเป็นคนสำคัญจนมาในวันนี้ที่ฉันเสียใจ ไม่มีเธอแล้วอ้อนวอนแค่ไหน ไม่ว่าจะทำอย่างไรเธอก็ไม่มีวันย้อนคืนจบลงตรงนี้สิ้นแรงขาดคืน อยากจะย้อนเวลาจากตรงนี้กลับไปทำให้ดีให้รักของเราฟื้นคืน
ไม่มีเธอแล้ว อ้อนวอนแค่ไหน
ไม่ว่าจะทำอย่างไรเธอก็ไม่มีวันย้อนคืน
จบลงตรงนี้
สิ้นแรงขาดคืน อยากจะย้อนเวลาจากตรงนี้กลับไปทำให้ดีให้รักของเราฟื้นคืน ไม่ว่าจะทำอย่างไรเธอก็ไม่มีวันย้อนคืน อยากจะย้อนเวลาจากตรงนี้กลับไป ไม่รู้ว่าตอนนี้น้ำตาที่ไหลริน ต้นเหตุมาจากไหน โอ้ อาจจะเพราะวันนี้ฉันเองต้องเสียเธอไป และเธอจะไม่มีวันกลับมา กันในวันนั้นฉันเองจะเป็นคนที่ทำร้ายเธอทำเธอเจ็บช้ำเสมอ ไม่เคยจะมองว่าเธอ
เล่นกันนะเหมือนเป็นแฟนกันอะ
โอ้ย
แบบเนี้ย
โอเควะ
กูคือแน่
หนึ่งสอง
ไม่ทันเอาไหม
มันจะไม่มี
มันกดไม่ทัน
ก็บอกก็มันต้องใส่เป็นเพลงอ่ะ
เจเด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 
เคยเห็นคนบ้าอะ
เฮ้ยกระเป๋านี้วางดีกว่าไหมไอ้สัตว์
ไม่จบ
มึงดูกระเป๋าแม่งด้วย แล้วกระเป๋ากล้องอ่ะโอ้ยนี่
แล้วแล้ว
พร้อมยัง
ไม่โอเคเดี๋ยวทำไมไม่เป็นภาพนิ่งแล้วใส่
ไม่จะอยากได้เป็นวิดีโอ
เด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 
นั่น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 
เอานี่ มึงโดนกู
จับได้กูจับได้
แล้วแล้วต่อ หนึ่งสอง
กุ้งกี้
เตงวันนี้กลับบ้านไงอะ
ฝ่ายเอ้ย เอาใหม่เลย
เอาใหม่
มึง มันบอกมันจะไปเตะฟุตบอลไม่ใช่เหรอวะ
เออ
อะไรวะ
ลืมบทป่ะ
เป็นไงเจ็บไหมล่ะมึง
เจ็บดิ
เขาเจ็บอยู่มึงอีกตอนนั้นอ่ะ มึงควรรักษาคนที่เขารักมึงอยู่ข้างมึงให้ดีนะเว้ยอย่าปล่อยเขาไป มึงควรรักมึงควรรู้ไอ้สัตว์